อ่ะไปกันที่อีกหนึ่งข่าวดีๆดีกว่านะคะ เรื่องของการออมค่ะ แต่รอบนี้นะคะ เป็นเรื่องของการแบบออมเกี่ยวกับชุมชนเลยดีกว่านะคุณผู้ชมค่ะ 7 มีนาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ กรมการพัฒนาชุมชนเขาได้จัดงานมหกรรมการออมนะคะ 51 ปีที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะนี้เองค่ะ ในงานเขารวบรวมกลุ่มออมทรัพย์จากหลากหลายจังหวัดนะคะ มาแสดงผลสำเร็จของการพัฒนาชุมชนด้วยการออมเงินค่ะ แนวคิดนะ ชื่อว่า 3 พยกกำลัง2ค่ะ ก็จะมีพัฒนาพึ่งแล้วก็เพิ่มนะคะ เพื่อส่งเสริมการออมแล้วก็สร้างอาชีพให้กับชุมชน งานนี้ไม่เพียงแค่แก้ปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะคุณผู้ชม แต่ยังสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมที่ยั่งยืนนะคะ หากปีนี้ใครพลาดไม่เป็นไร ปีหน้าค่ะไปร่วมงานกันได้มหกรรมการออมนะคะ เพราะว่าคือไม่เพียงแต่ให้ความรู้แต่ยังสามารถช่วยสร้างสรรค์ชุมชนให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างแท้จริง เอาเป็นว่าไปฟังเสียงสัมภาษณ์กิจกรรมดีๆแบบนี้กันดีกว่าค่ะ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยเป็นกิจกรรมที่กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการโดยมุ่งหวังที่จะใช้เรื่องของเงินเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการที่จะพัฒนาคนในระดับชนบทนะครับให้มีความตื่นรู้ในเรื่องของการออมนะครับโดยใช้เรื่องของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยเป็นกลไกสำคัญ สร้างกระบวนการเรียนรู้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 หลังจากนั้นมาเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนก็ถือว่างานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยเป็นงานหลักในเรื่องของการพัฒนาคนในพื้นที่ และก็ส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งจะไปสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชน ในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคง และชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งตนเองได้ เรื่องของ เศรษฐกิจนั้นเนี่ยระดับชุมชนนั้นเนี่ยมีความสำคัญ เราจึงให้ความสำคัญในเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์มาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ครับ